ศีรษะ
นี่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 
มั่นใจ100% Head and Shoulders
เห็นไหม
เราจะติดไปไหนนี่วันอังคาร
ขอมือหน่อยฮัลโหลขอมือหน่อย ขอมือ
อังคารทั้งที
ขอมือ เนี่ยขอมือ ขอมือเร็ว ขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือ อย่ากาด
รัฐมนตรีกระทรวง
ฮัลโหลขอมือหน่อย
ที่ไปตรวจสอบจุดเกิด
ขอมือหน่อย
เก็บสารเคมีไฟไหม้
ขอมือ ขอมือ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อย่ากาด
พร้อมตรวจสอบเพิ่มอีก2แห่งโดยสั่งการให้ย้ายสารเคมี
ขอมือหน่อย
30 วันด้านชาวบ้านรวมตัวขอเจ้าหน้าที่
ขอมือหน่อย
ผู้เกี่ยวข้อง
ขอมือ ขอมือ
จากพื้นที่โดยเร็วเพราะกลัวจะไม่ปลอดภัยค่ะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม
ขอมือหน่อย
ช่องวันคืน
ขอมือ ขอมือ
ผลิตภัณฑ์เอลเต้เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิม
ฮัลโหลขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือ อย่ากัด
ก็ร้องแจ๋ว
ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยา
ฮัลโหลขอมือหน่อย ขอมือ ขอมือ ชิป
เปิดโลกแห่งการอาบน้ำหอม
ฮัลโหลขอมือหน่อย ขอมือ
Shower Gel ผิวดูอ่อน
เลีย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 
หอมฟุ้งยาวนาน
เลียอย่างนี้เนี่ย
24 ชั่วโมง Be Nice
อย่ากัดอย่ากัด
Shower Gel
ฮัลโหลขอมือ ขอมือ ขอมือ รอ รอ ใจเย็น ใจเย็น
โดยเนส
รอ
ซองม่วงอร่อยจริงน้ำตาล
รอ
ลง 50%
ขอมือ
ความฉลาดสำหรับผิวสวย
เบาเบา
เภสัชบอดี้ไวท์เทนนิ่งโลชั่น รองเท้า
ฮัลโหลขอมือ
แอชชาแอชชาซ่าสุดๆไอโอเดิม
ฮัลโหลขอมือ ขอมือ ขอมือ
คนไทยมากว่า
อย่ากัด
40 ปี
กูเห็นในข่าวเมียมึงสวยนี่หว่า กูไม่แปลกใจเลย
ใจเย็น
ที่เจ้านายมึง
ใจเย็น ใจเย็น ฮัลโหลขอมือ ขอมือ
เมียมึงเป็นคนดีไม่มียุ่งกับ
ฮัลโหลขอมือ
แล้วกูก็ไม่ได้ฆ่าเขาด้วยมึงห้ามพูดถึงเมียกูแบบนี้มึงอย่าไป
อย่ากัดดิ
ตอนเย็นจะมีเรื่องทำไมวะเพื่อนกันนะฮะ แต่ทศมีญาติมาเยี่ยม
ฮัลโหลขอมือ ขอมือ ขอมือ ฮัลโหลขอมือ ขอมือ
เป็นยังไงแน่ที่
ขาดไปแล้ว
เป็นไงแน่ผมเสียใจนะ
รอ รอ อย่าพึ่ง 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 ใจเย็น
หลายของห้อง
ใจเย็น
มันเตรียมการเอาไว้ทุกอย่างเลย
ฮัลโหลขอมือ
ไอ้พลาด
ขอมือ ขอมือ
เลยขอทางมาทุกอย่าง
เอ้ย
ไอ้ผู้หมดหวังเลยบอก
ฮัลโหลขอมือ
แต่เป็นตำรวจมีหลักฐานไหมอัยการก็ว่าสั่งฟ้อง
อย่าเพิ่งดึงสิ
ถ้ายังหมดหวังไอ้ก็สิบ่หมดหวังกับทิว
แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ได้ขอ ขอมือ ขอมือ
เจ้าวันล่ะ
ขอมือ
เจ้าวันบ่มาหาอ้ายบ่ฟิว
เอ้ยวันกลับบ้านแล้ว ไปดูแลลูก
ขอมือ ขอมือ ขอมือ
ชมพู่กับน่านฟ้ากำลังสิสอบปลายภาคแล้ว
อย่าดึงสิ เอ็งจะดึงไปไหน
อ้ายก็เหลือตัวลูกหลายแต่ฟิว
เอ็งจะดึงไปไหน เอ็งจะดึงไปไหน
เรื่องที่เกิดขึ้น
อันนี้อร่อยใช่ไหมเนี่ย
มันทำให้ลูกกับเมียอ้ายลำบากแท้ๆอ้ายบ่น่าตกเป็นเหยื่อเลยอ้ายบ่น่าไว้ใจบักที่ลือ
อะไรมันเลอะหมดแล้ว ยังไม่ได้ขอ อะยังไม่ได้ขอ
หวัน
ไม่ อะขอมือ
เอื้อยหลับแบบนี้ไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว จนฮอดตอนนี้เอื้อยก็บ่ทันได้ตื่นเลย
ดูมัน
เอื้อยรู้บ่ว่าทุกคนเป็นห่วงเอื้อย
หมดแล้ว หมดแล้ว
ตอนนี้ชมพู่กับน่านฟ้า
หมดแล้ว มารั่ว
สอบปลายภาค